สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ สามตัวบนตรงๆค่ะหนึ่งชุด สถิติยังเดินดีต่อเนื่องกันมาห้างวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะตั้งทั้งหมดสามแถวนะคะนำเลขรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตามด้วยเลขท้ายสองตัว เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแล้วก็เลขหลังสามตัวครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะคะมาตั้งแถวแรกนะคะจะหาค่าหลักร้อยแถวที่สองหาค่าหลักสิบและแถวที่สามหาค่าหลักหน่วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำสถิติคิดย้อนหลังกันก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของเลขสามตัวนี้เข้ากันอย่างไรนะคะ เรานำหลักหมื่นนะคะสองครั้งนะคะ อ่า บวก ตามด้วยหลักพันสองครั้งค่ะ แล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้านะคะครั้งที่หนึ่งนะคะหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้านะคะ ครั้งที่หนึ่ง อันนี้หลักสิบหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองค่ะครั้งหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็หลักหน่วยนะคะเลขหน้าครั้งที่สองค่ะหนึ่งครั้งนะคะบวกแปดคงที่ค่ะ เรามา คำนวณกันเลยนะคะเจ็ดสองครั้งนะคะเท่ากับสิบสี่นะคะสิบสี่นะคะ บวกห้าสองครั้งเท่ากับสิบ สิบสี่บวกสิบเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่บวกแปดค่ะ เท่ากับสามสิบสองค่ะสามสิบสองนะคะบวกด้วยสี่เท่ากับสามสิบหกค่ะสามสิบหกนะคะบวกสองเท่ากับสามสิบแปดค่ะสามสิบแปดนะคะ บวกแปดเท่ากับสี่สิบหกแล้วก็บวกแปดคงที่เท่ากับห้าสิบสี่ค่ะเราใส่สี่หลังนะคะ มาต่อดูค่าหลักสิบกันเลยค่ะ นำหลักแสนนะคะบวกกันหนึ่งครั้งตามด้วยหลักหมื่นสามครั้ง แล้วก็หลัก ร้อยสองครั้ง หลักหน่วยล่างสองครั้งค่ะแล้วหลักร้อยเลขหลังหนึ่งครั้งบวกหกคงที่ค่ะ แปดนะคะบวกเจ็ดสามครั้งเท่ากับ ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้านะคะมาบวกเก้าสองครั้งเท่ากับสี่สิบเจ็ดค่ะสี่สิบเจ็ดบวกแปดอีกสองครั้งนะคะเท่ากับหกสิบสามค่ะหกสิบสามนะคะบวกห้าเท่ากับหกสิบแปด หกสิบแปดบวกหกคงที่นะคะเท่ากับเจ็ดสิบสี่ค่ะเราใส่สี่หลังค่ะ มาดูค่าหลักหน่วยเลยนะคะ นำหลักหมื่นครั้งหนึ่งค่ะมาบวกด้วยหลักพันตามด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็หลักสิบล่างเลขหน้าครั้งที่สองค่ะหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหลังนะคะครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบเลขหลังครั้งที่สองหนึ่งครั้งและหลักหน่วย เลขหลังครั้งที่สองหนึ่งครั้งค่ะ บวกกันเลยนะคะเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองค่ะ สิบสองบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดบวกสอง เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าเท่ากับยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดบวกแปดเท่ากับสามสิบหกนะคะบวกศูนย์ก็เท่ากับสามสิบหกค่ะเราใส่หกหลังนะคะ เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ ที่คำนวณได้นะคะสี่ หก สี่ สี่ หกนะคะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะสูตรนี้นะคะ มาต่อกันเลยค่ะ สถิติย้อนหลังค่ะเหมือนเดิม ศูนย์ ศูนย์ สองครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยบวก หลักพันสองครั้งค่ะสาม สามบวกสามเท่ากับหกค่ะหกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามนะคะสิบสามบวกหกเท่ากับสิบเก้าค่ะสิบเก้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่บวกแปดเท่ากับสามสิบสองค่ะสามสิบสองบวกแปดคงที่ค่ะเท่ากับสี่สิบค่ะใส่ศูนย์หลังนะคะ มาหาค่าหลักสิบกันต่อเลยนะคะ ห้าบวกศูนย์สามครั้งนะคะเท่ากับห้า แล้วก็ห้าบวกสี่สองครั้งค่ะ เป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ด บวกหกค่ะเท่ากับสามสิบสามค่ะสามสิบสามบวกหกนะคะเท่ากับสามสิบเก้าใส่เก้าหลังค่ะ มาต่อเลยค่ะหาค่าหลักหน่วยค่ะ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามค่ะสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้าค่ะสิบห้าบวกหกเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะบวกสี่นะคะ เท่ากับยี่สิบห้าค่ะใส่ห้าหลังค่ะ เพราะว่าศูนย์ตรงนี้ไม่ไม่มีค่านะคะ แล้วก็เท่ากับยี่สิบห้าใส่ห้าหลังค่ะเรามาตรวจผลกันค่ะ ที่คำนวณได้นะคะศูนย์เก้าห้า ออกศูนย์เก้าห้าเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มาต่อเหมือนเดิมค่ะ ห้า ห้า สองครั้งนะคะ เท่ากับสิบแล้วบวกหนึ่ง สองครั้งเท่ากับสิบสองค่ะ สิบสองบวกสองเท่ากับสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกแปดเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดคงที่เท่ากับสามสิบห้าค่ะ ใส่ห้าหลังค่ะ มาดูค่าหลักสิบนะคะ หลัก หลักหมื่นนะคะ สอง นำหลักหมื่นนะคะ สามครั้ง สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์นะคะ เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสอง สองครั้งเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกคงที่เท่ากับยี่สิบหกใส่หกหลังค่ะ มาต่อค่ะหลักหน่วยค่ะ นำหลักหมื่นนะคะ มาบวกกับหลัก หลักพันค่ะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวก หกเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เท่ากับยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดหลังค่ะ เรามาตรวจผลกันเลยนะคะ เราคำนวณได้ห้าหกเจ็ดค่ะ ออกห้าหกเจ็ดนะคะ เข้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาคำนวณต่อกันเลยนะคะ สามบวกสาม สองครั้งบวกหนึ่ง สองครั้งนะคะ เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองค่ะ สิบสองบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เท่ากับสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดนะคะ บวกแปดคงที่ค่ะ เท่ากับสามสิบเก้าค่ะ เราใส่เก้าหลังค่ะ แปดนะคะ บวกสาม สองครั้ง บวกสาม สามครั้งค่ะ เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า สองครั้ง เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ สองครั้ง เท่ากับสามสิบห้าค่ะ สามสิบห้า สามสิบห้านะคะ บวกห้าเท่ากับสี่สิบค่ะ บวกหกคงที่เท่ากับสี่สิบหก ใส่หกหลังค่ะ ต่อค่ะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ สี่บวกสองเท่ากับหกค่ะ หกบวกหกเท่ากับสิบสองค่ะ สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดบวกแปดเท่ากับยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าบวกสองเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ ใส่เจ็ดหลังค่ะ เรามาตรวจผลเลยนะคะ เราคำนวณได้ เก้าหกเจ็ด ค่ะ เลขที่ออกนะคะ เก้าหกเจ็ด เมื่องวดที่ถัดมาเนี่ยค่ะ สูตรนี้ยังเดินดีนะคะ เข้าต่อเนื่องกันค่ะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มาถึงงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนะคะ เรามาคำนวณดูว่าเราจะได้เลขสามตัวอะไรบ้างนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สองครั้งค่ะ บวกหกอีกสองครั้งเท่ากับสิบสี่ค่ะ สิบสี่ สิบสี่บวกแปดนะ สิบสี่บวกสี่ค่ะ เท่ากับสิบแปดค่ะ สิบแปดบวกหกนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดเท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองเท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปดคงที่นะคะ เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองนะคะ เราใส่สองหลังค่ะ มาต่อด้วยค่าหลักสิบเลยนะคะ ห้าบวกหนึ่ง สามครั้งเท่ากับแปดค่ะ แปดบวกเก้า สองครั้งเท่ากับยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกนะคะ บวกสี่ สองครั้งเท่ากับสามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่บวกหกเท่ากับสี่สิบค่ะ สี่สิบบวกหกเท่ากับสี่สิบหกค่ะ ใส่หกหลังค่ะ มาต่อหลักหน่วยเลยนะคะ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามค่ะ สิบสามบวกแปดเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะ บวกด้วยหกเท่ากับสามสิบสามค่ะ สามสิบสามบวกห้าเท่ากับสามสิบแปดนะคะ ใส่แปดหลังค่ะ งวดนะคะ ประจำวันที่หนึ่งนะคะ กรกฎาคมค่ะ หกสามค่ะ ดาวเรืองนะคะ คำนวณได้นะคะ สองหกแปดนะคะ เผื่อท่านใดนะคะ ชอบก็พิจารณานะคะ หรือไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นการคิดคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลสถิติย้อนหลังค่ะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวเรืองก็ขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ